ทาง พี่น้องประชาชน หมู่ที่5ตำบลหินแก้วได้ไปยื่นหนังสือที่อำเภอ นะครับ ก็ผมก็ได้รับเรื่องไว้แล้วนะครับแล้วก็เชิญ มาพบปะพูดคุยกันที่อบต.หินแก้วทีหลังจะได้จบทีเดียว นะเพราะเป็นช่วงสถานการณ์โควิดด้วยนะก็เราก็ต้องดำเนินการตามมาตรการ นะครับ
มาขึ้นมาโยบนเนี้ยขึ้นมา
ในส่วนของอำเภอท่าแซะนะครับ
ได้
รับทราบนะครับ
ครับเดี๋ยว
ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ประชุมเนี่ย
แต่ทางนี้ทั้งนั้นนะครับเมื่อไปที่นู่นแล้ว นะครับผมต้องการให้
อ๋อไม่เป็นไรครับ
จะได้ผลลัพธ์
แค่นั้นนะครับไม่เป็นไร
เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเราก็อยู่ในพื้นที่อำเภอท่าแซะเช่นเดียวกัน
นี่ต้องประชุมเลยนะประชุมนะ
ระยะอำเภอท่าแซะไกลแก้วก็ไม่ไกล ก็เดี๋ยวจะให้ทางตัวแทนนะครับของพี่น้องประชาชนได้ชี้แจงข้อมูล ตามที่ได้ลงเรียนนะครับ เอากระชับสั้นๆนะครับเดี๋ยวก็ให้ทางหลังจากนั้นก็จะให้ทางอบต.คือนายกนั่งอยู่ณที่นี้แล้วนะครับได้สรุปข้อมูลนะเราจะได้รับทราบ จบกันม้วนเดียวเลยนะโอเคนะเอาทางตัวแทนคือเลยครับ
พอฝนตกถึงชาวบ้านเดือดร้อนครับเราว่ามันข้ามไม่ได้มันเป็นคลองซึ่งมันมีการสำรวจกันหลายครั้งแล้วครับสำรวจให้ครับต้องก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามัน ไปอยู่ตรงไหนตกขาอยู่ไหนนะ แล้วก็พอฝนตกเนี้ยนักเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน ที่ว่าถูกป้ามถูกพื้นพ้นทางเกษตรเนี่ยไม่สามารถพอได้ครับ ต้องอ้อมไประยะทางประมาณนะครับ 7-8 กิโลได้เลยครับ ซึ่งน้องก็มันไม่ใช่สบายนะ ผม พูดจริงๆนะเนี่ย ทางนายอำเภอมาอะไรก็มันว่าให้ยังไงนะให้ฐานไปดู เอง ตรงนั้นนะว่าจะทำยังไงทำไง มันที่ว่า จะสะดวก ตรงที่ว่าจะทำนั้นแหละ เราว่าไปไม่ไกลเลยครับตรงนั้นนะ
อันนี้เรียบร้อยนะ
อยู่ประมาณสักจากนี้ไปก็อยู่ประมาณนี้สัก3
เรียบร้อย
กิโลถึงเลยครับ
ยัง
ตอนลงไปครับ
เอา
ตอนลงแม่น้ำเย็นนิดเดียวถึงเดียวสายลงก็ถึงเลยครับ
โอเคนะ ซอยจึงไพ
ครับ
จึงพา
เป็นครับ
นะ
ครับ
อันนี้ผมขอเรียนนิดนึงนะครับไอการดำเนินการเนี่ยมันก็ต้องมีระเบียบนะ
ครับ
จะมีระเบียบแบบแผนนะครับของทางราชการครับในพื้นที่อบต.ก็เราก็ทราบมาว่าอบต.ก็ดูแลในส่วนของพี่น้องประชาชน ในเมื่อนโยบายในการกระจายอำนาจมีแล้วก็ต้องมีระบบระเบียบแล้วก็มีขั้นตอนนะเดี๋ยวผมจะให้ทางนายกนะครับ ได้ชี้แจงสรุปข้อมูลเลยนะผมจะได้จบโอเค
ผู้รักษาราชการกับเรียนท่านนายอำเภอพิจิตรแล้วก็ กำนันแล้วก็ท่านปลัดนะครับ ในเรื่องในกรณีที่มีหนังสือร้องเรียนไปทางอำเภอนะครับผมในฐานะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหินแก้ว อยากจะชี้แจงให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนในโซนพื้นที่ กิ่งไผ่แก่งผาบริเวณนั้นให้รับทราบ โครงการทุกโครงการไม่มีการโยกย้ายไปที่ไหนนะครับ ก่อนหน้านั้นผมได้รับ งบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร แล้วได้มีการจัดซื้อจัดจ้าง เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายทั้งนี้ทั้งนั้นทางผู้รับเหมาก็ได้ทำงานไปโครงการก็ตกไป แล้วมาตอนหลังนะครับมีหน่วยงานของชลประทานนะครับ เข้ามาในพื้นที่ เพื่อจะมาดูพิกัดเพื่อจะสร้างโครงการฝายชะลอน้ำ เป็นทั้งฝายและเป็นทั้งทางเดินสัญจรไปมาได้ ผมอยากจะนำเรียนให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนรับทราบนะครับว่า บางครั้งหน่วยงานเนี่ย เข้ามาในท้องที่ท้องถิ่นเนี่ย ไม่มีเคยมีหนังสือมาเลย แต่ เดินไปหาทางผู้ใหญ่ หรือท้องที่แต่ไม่ได้ผ่านท้องถิ่น วางแผนว่าจะสร้างตรงนี้จะสร้างตรงนู้น แต่ไม่รู้ว่าจะงบประมาณจะมาเมื่อไหร่นะครับ จนสร้างความสับสนให้พ่อแม่พี่น้องนะครับตรงนี้ถือว่าผิดประเภท ทั้งที่แท้จริงทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมาที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นจะต้องรับรู้อย่างน้อยผมจะ ให้ทีมงานกองช่างของกองช่างเข้าไปตรวจสอบจุดพิกัดดูว่ามีความเหมาะสม ร่วมกับหน่วยงาน หรือว่าหน่วยงานชลประทานหรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำนะครับ โอเคครั้งที่สองครั้งที่สามสุดท้ายก็ด้วยข้อมูล อาจจะคลาดเคลื่อนหรือเบี่ยงเบนหรือบิดเบือนจนสร้างความสับสนให้พ่อแม่พี่น้องว่าทางอบตโยกงบไปทำตรงนู้นทำตรงนี้ ผมบอกตรงนี้ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องจะมานั่งตรงนี้ณเวลานี้ เมื่อวันศุกร์ ผมก็รู้ข้อมูลแล้ว ผมได้ประสานไปทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นายกนครดุสิต นายกนครดุสิตก็ รู้สึกไม่สบายใจนะครับอย่างน้อยเพราะก่อนหน้านั้นเป็นโครงการที่แกได้จัดสรรมาแล้วแต่ว่าทางผู้รับเหมาได้ทิ้งงานไป
ครับยังตั้ง
ก็เลยบอกให้ผม
เลยไม่ให้ดี
วันนี้ผมจะให้กองช่างนะครับฝ่ายพ่อแม่พี่น้องสบายใจนะ ให้กองช่างไปประมาณการ จะริเริ่มดำเนินการใหม่ไม่ต้องไปมองถึงหน่วยงาน
พื้นที่ที่มีปัญหานี่อยู่ในพื้นที่หมู่ไหนครับ
หมู่ที่ 5ตำบลหนองแก้ว
ครับ ครับ
บ้านน้ำหยด
วันนี้ชาวบ้านที่มายื่นเรื่องความเดือดร้อนเนี่ยเป็นเรื่องประเด็นอะไรครับ
ต้องการที่จะให้ทางอบต.ก่อสร้างฝายน้ำล้น
อืม
ถนน รถวิ่งผ่านได้
อืม
นะครับซึ่งทราบมาว่าในพื้นที่นี้มี ครัวเรือนที่เดือดร้อนประมาณ50ครัวเรือน
ครับ
นะครับ เวลาฝนตกน้ำท่วมนี้เด็กจะไปโรงเรียนลำบากหน่อย
อืม ครับ จากนี้ไปเราจะประสานงานยังไงต่อครับ
ก็ในเบื้องต้นต้อง ประสานทางอบต.
ครับ
ว่ามีแผนหรือเปล่านะแต่ทราบมาว่าจะอยู่ในแผนปี65นี่แหละ
อืม อืม
ทราบ ทางจากปลัดอำเภอ
ครับ
ผู้ประสานงานประจำตำบลในพื้นที่นะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวเราจะทำหนังสือแจ้งประสานที่อบต.อีกครั้งหนึ่ง
ครับแผนที่อยู่บรรจุในอบตนี่เป็นโครงการก่อสร้างถนนสายใหม่หรือว่าสะพานครับ
ผมก็ยังไม่เห็นรายละเอียดเลยนะเดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ ครับก็คิดว่าน่าจะได้คำตอบประมาณสักจากนี้ไปกี่วันครับเพราะว่าชาวบ้านก็มาขอคำตอบจากตอนนี้ครับ
ก็ประมาณ อย่างเร็วก็คิดว่าวันสองวันก็น่าจะได้รู้เรื่องแล้วมั้ง
อืมอืมครับ
นะอย่างช้าก็ประมาณ5 วัน
อย่างน้อยเขาเบาใจก่อน
นะครับทีนี้เดี๋ยวเรารับเรื่องแล้วเราแจ้งไปทางอบต.เลย
ครับ
นะแล้วเราจะแจ้งไปที่โครงการ ก่อสร้างที่
อืมอืม
14ที่ทราบมาจากพี่น้องประชาชนหมู่ที่5เห็นแก้ว่ามีเจ้าหน้าที่ โครงการชลประทานไปสำรวจในพื้นที่
อืม
นะครับผมก็ได้ประสานทางชลประทานจังหวัด
ครับ
นะครับชลประทานจังหวัด บอกว่าของ ชลประทานจังหวัดไม่มีแผน
อืม
น่าจะเป็นโครงการชลประทานที่14ที่ตั้งอยู่ที่ข้างกองร้อยอส
อืม
ตำบลขุนกระทิงครับ
อืม ครับ